บ่ได้ใจดีคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ เกิดอิหยังขึ้นทางบอสนุแห่งเสียงวิหค จั่งได้ออกมาโพสต์แบบนี้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ได้ติดตาม ได้เห็นบ่ว่าสิเป็นโพสต์ของทางบอสนุ โพสต์ของทางผู้จัดการใหญ่ หรือว่าการสตรีมไลฟ์สดของบอสนุ คงสิรับทราบรายละเอียดกันแล้วเนาะค่ะว่าเกิดอิหยังขึ้น มื้อนี้แอดก็สิมาเว้าถึงเรื่องราวนี้กับพี่กับน้องให้ได้รับทราบกันค่ะ ทางบอสนุแห่งวงหมอลำเสียงวิหค ได้โพสต์ออกมาล่าสุดนี้ค่ะว่า ถ้าคนอย่างกูจัดการพวกปลิงอย่างมึงไม่ได้ อนาคตศิลปินลูกมึงต้องจบที่กูเท่านั้น กูบ่ได้ใจดีคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อสิบอกให้ อันนี้เป็นโพสต์ของทางบอสนุได้โพสต์ออกมาแบบฟาดแรงเลยนะคะ บ่มีแค่โพสต์เดียว ยังมีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า กูมองเห็นปลิงที่เกาะตัวหลานชายกูแล้ว เชื่อแล้วล่ะทำไมเด็กไปอยู่ไหนถึงมีปัญหา เป็นเพราะพวกมึงนี่เอง ไม่ต้องทำมาหาแดกสูบให้มันเบิดควายมาก ว่าซั่นค่ะ พร้อมกับการแชร์โพสต์ของทางผู้จัดการใหญ่ออกมาพร้อมนะคะ โพสต์ของผู้จัดการใหญ่เพิ่นได้บอกว่าจั่งซี้ค่ะ เสียความรู้สึกมากชาวนากับงูเห่า ว่าซั่นนะคะพี่น้องคะ บอสนุเพิ่นได้มีข้อความในการแชร์โพสต์นำนะคะว่า รู้ตนบักน้อยๆเนาะที่เกิดมามีครอบครัวแบบนี้ เด็กน่ารักแต่ครอบครัวกูรับบ่ได้ รู้แล้วล่ะว่าเด็กไปอยู่กับใครก็ไม่ได้ มันเกิดจากใครจากพวกมึงนี่เอง อันนี้ฟาดแรงๆ ฟาดแล้วฟาดอีกของทางบอสนุ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าบอสนุเพิ่นเป็นคนตรงขนาดใด คิดจั่งใดเว้าจั่งซั้นแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ เป็นตาลิตนน้องคอปเตอร์แม่นบ่ค่ะ กระแสดราม่ามีบ่จบบ่สิ้น บ่ว่าสิไปขึ้นกับวงใดอยู่ไส หลังจากนั้นคอมเมนต์ของบอสบิ๊กแห่งค่ายโตเกียวมิวสิกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะว่า ฉันบอกเธอแล้ว ทางบอสนุได้ตอบไปว่า ฉันพร้อมปะทะ ว่าซั่นนะคะ และก็มี เอฟ ซี เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายพอสมควรค่ะ บางท่านก็บอกว่า ขอบคุณบอสนุค่ะ ต้นตอปัญหา มากจากพวกปลิงจัดการให้เด็ดขาดเลยค่ะ พวกปลิงนี่สร้างดราม่าให้น้องมาตลอด ส่งผลกระทบถึง เอฟ ซี ที่รักน้อง ทางผู้จัดการใหญ่เข้ามาตอบทางบอสบิ๊กคือกันนะคะว่า อ้ายจำคำเว้ามาตลอด นกบอกอ้าย บิ๊กเอ้ยนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสงสารน้องเนาะจ้า ว่าซั่นเนาะค่ะ และบางท่านก็บอกว่าตอนนั้นบิ๊กโดน เอฟ ซี น้องด่าเยอะมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ความจริงก็คือความจริง บางท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ายังจำที่แม่ฮักถล่มด่าผู้ใหญ่บ้านและศิลปินในค่าย ผิดแทนที่จะสอนให้รู้จักมารยาทการอยู่กับคนอื่น ให้ท้ายจนคนมองว่าค่ายรังแกเด็ก เจอของจริงเสียที บางท่านก็บอกว่าอย่าปากพอเอ้ยนะคะ บางท่านก็บอกว่าจังคัก ทางบอยศิริชัยเข้ามาแสดงความคิดเห็นคือกันค่ะ ถามว่าไผเป็นหยังเฒ่าว่าซั่นนะคะ มีท่านหนึ่งก็เข้ามาตอบเนาะค่ะว่าบอกลาวแหน่คาแต่เลี้ยงลูก อันนี้มีแซวๆหยอกๆบอยศิริชัยไปพร้อมเนาะค่ะ บางท่านก็บอกว่าคิดไว้แต่แรกเริ่มรับมาแล้ว เพราะอยู่ไสอยู่บ่ได้นาน ตัวน้องบ่มีหยังแต่คนใกล้ชิดบางคนเรื่องเยอะ บอสนุทำได้ค่ะ จัดไปเลย ว่าแล้วบ่จบบ่สิ้นกำลังใจสู้ๆจ้า สู้นะคะคุณย่านุ น้องจะได้รับโอกาสดีๆค่ะ สงสารน้องจ้า กำลังใจค่ะบอส สงสารเด็กด้วยนะคะ สงสารเด็กจังเลยย่านุ เมตตาน้องด้วยนะคะ ไปอยู่ไหนได้แป๊บเดียวจริงๆ จัดไปค่ะย่านุ จัดให้หนักไปเลย หลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ นอกจากสิโพสต์รัวๆด้วยอารมณ์เดือดของทางบอสนุแห่งเสียงวิหคแล้ว เพิ่นยังได้ขึ้นไลฟ์สดเว้าถึงเรื่องราวต่างๆของการที่ศิลปินมาร่วมทีมงานนำเพิ่น ยิ่งแล้วโตเล็กโตน้อยนี่ เพิ่นขอแค่ว่าให้ทางผู้ปกครองไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เพิ่นดูแล บ่ว่าสิเป็นการร้องการรำ การฝึกสอน หรือรายได้ของเด็กน้อย ให้ไว้วางใจให้เชื่อใจ เพราะฉะนั้นการที่เพิ่นสิเอาเปรียบเด็กน้อยเรื่องรายได้เนี่ยบ่ต้องเป็นห่วงเลย ไว้วางใจเพิ่นได้ประมาณนั้นนะคะ ที่จริงแล้วกระแสดราม่าน้องคอปเตอร์นี่มีมาตั้งแต่อยู่วงแรก จนมีมาเรื่อยๆกับวงนั้นวงนี้ เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านมีความเป็นห่วงเป็นใย ย้านน้องไปบ่รอดกับวงล่าสุด แต่ทางบอสนุเพิ่นได้บอกแล้วว่าเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปา เพิ่นได้ฮักน้องแล้ว สิดูแลเต็มที่ ดูแลเป็นอย่างดี ขอแค่ว่าอย่าเข้ามาวุ่นวายกับเพิ่นมากเกินไปสำหรับทางผู้ปกครอง อันนี้เราบ่แน่ใจว่าเฉพาะผู้ปกครองหรือว่าผู้ใดแน่ ก็รอเบิ่งกันไปค่ะว่าสิเป็นจั่งใด ทางบอสนุสิเอาอยู่หรือบ่นะคะ คลิปนี้แอดได้นำเสียงเว้าของทางบอสนุแห่งวงหมอลำเสียงวิหค มาแชร์อีกช่องทางหนึ่งให้พี่ให้น้องได้ฟังและเข้าใจกันค่ะ มาฟังเบิ่งว่าทางบอสเพิ่นว่าหยังแหน่ค่ะ
คนอย่างกูอ่ะบ่ปล่อยให้ปัญหาเดิมๆซ้ำซากกันแล้วกันล่ะแต่ฉันเป็นคนทำจริงพูดจริงทำจริงสงสารสงสารหลานอีหลีสงสารเด็กน้อยเด็กที่เป็นผ้าขาวที่ไม่รู้เรื่องอะไรไปอยู่ไหนก็เจอปัญหาเดิมๆอยู่วงข่อยนี่แหละมึงสิจบปัญหานี่มึงบ่จบปัญหานี่คือไปต่อบ่ได้ก็แล้วกันละไผอ่ะต่อจากนี้ไปผู้ใดสิมาเป็นศิลปินมาแต่โตศิลปินสูอย่าเอาพ่อแม่สูมาสูอย่าเอาพี่เอาน้องสูเขามายุ่งผู้ใดเอาพ่อแม่เอาพี่เอาน้องเขามายุ่งกูบ่เฮ็ดกูเว้าคำนี้ล่ะคันว่าไว้ใจลุงใหญ่แล้วบ่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยเงินซ้ำนี่เขาบ่มาหาโกงหากินเสียชื่อเสียงดอกโชคดีมากเลยนะที่คอปเตอร์มีลุงใหญ่ดูแลมาคอปเตอร์เนี่ยมันเป็นคนมีบุญเลยแต่มันก็ยังมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาอยู่นี่ล่ะชีวิตมันเลยบ่ไปฮอดไสหนูได้ถึงมาอยากมาฝากพี่น้องนะครับพี่ๆแม่ๆนะครับที่ฮักคอปเตอร์ครับกอดเอาบักหลาหน่อยคือเก่าหนูยังฮักหนูบ่หนูบ่ถิ่มมันดอกบักคอปเตอร์ใครไม่ไว้ใจฉันหรือใครไม่ไว้ใจคนของฉันเอาหนีอยู่แบบยาล้ำแมนไผอยู่เป็นแบบยาล้ำผู้นั้นไปได้ดียาล้ำบ่เคยอยากเรื่องเงินเรื่องคำจักเที่ยยาล้ำบ่เคยให้ลูกให้หลานไปขอเงินไผพร้อมยาล้ำจะใส่คำว่าพ่อจ๋าสอนอีหล่าตลอดเด้อลูกว่าอย่าไปหาขอเงินคนหลานสาวก็บ่เคยเฮ็ดเอาแต่เพิ่นสิให้เพิ่นอยากให้เพิ่นก็ให้เองนี่ขออยู่ขอย่าขอพ่อขอคนในครอบครัวอีหล่าขอแต่ว่าคนข้างนอกคันผู้ใดมาสิมาบอกว่าอาอายไปขอเงินผู้นั้นผู้นี้หนูบ่เชื่อเพราะบ่เคยสอนลูกสอนหลานแบบนี้